สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาดูกิ่งฝรั่ง พันธุ์หงจ้วนสือที่ผมตอนไว้นะครับซึ่งตอนนี้ตอนมาเป็นเวลาประมาณ3 เดือนกว่าๆตอนนี้ตัดไปชุดหนึ่งแล้วก็เอาไปชำลงกิ่งที่บ้านวันนี้ก็มาดูกิ่งตอนเพิ่มว่า กิ่งตอนเขาเป็นยังไงก็จะได้มาดูสวนอะไรด้วยดูต้นแม่พันธุ์ด้วยว่าต้นขนาดไหนแล้วซึ่งอันเนี้ยเป็นหงจ้วนสือซึ่งปลูกไว้ประมาณปีหนึ่งนะครับผมซึ่งสั่งพันธุ์มาจากคุณปิยะนะครับ หรือผมจะเรียกพี่เขาว่าพี่หนึ่งนะครับผมก็อันนี้เป็นหงจ้วนสือต้นแม่พันธุ์ที่สั่งไว้10ต้น ตอนนี้ก็คือโตระดับนี้แล้วก็มีลูกได้แล้วนะครับ ซึ่ง กิ่งตอนเนี่ยที่ทำไว้ ชุดนี้ก็มีทั้งตอนกิ่งแล้วก็ห่อผล ส่วนลูกที่ใช้ได้ก็ อันนี้ครับผมติดลูกแล้ว สามารถอันนี้ลูกนี้ทานได้แล้วครับผม อันนี้คือ เดี๋ยวแกะถุงให้ดูเลย อันนี้เดี๋ยวกลับไปจะให้ดูที่บ้านผมว่าเนื้อในเขาเป็นยังไงนี่ครับผม หงจ้วนสือนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาตัดอีกทีกลับไป ตัดแล้วก็ไปดูที่บ้านกัน อันดับแรกเดี๋ยว ตอนเนี่ย คือกิ่งตอนหงจ้วนสือเนี่ยครับผม เขาเป็นฝรั่งสายพันธุ์ไต้หวันซึ่งเขาจะออกรากค่อนข้างยากผมสำหรับส่วนตัวผมเนี่ย ใช้เวลาประมาณ3 เดือนถึงจะเริ่มตัดกิ่งได้ซึ่งในการตอนแต่ละครั้งเนี่ยสมมุติว่าตอนไว้100กิ่งเนี่ย ได้ไม่ครบ100กิ่งเพราะว่าจะมีบางกิ่งที่ เป็นแบบนี้ <laughs> ซึ่ง เราก็ต้องมาตัดกิ่งแบบนี้ทิ้งไปนะครับผมไม่ให้เขาถ่วงต้น เดี๋ยวเรามาดูกิ่งที่ผมลองตอนดูนะครับแล้วก็ตัดกิ่งเสียที่ตอนแล้วแห้งแบบนี้ด้วย เดี๋ยว ดูกิ่งนะครับผมจะทำสัญลักษณ์ไว้นะครับอย่างกิ่งนี้จะใช้เชือกผูกสีแดง นะครับอันนี้เป็นลักษณะว่าเป็นกิ่งที่ผมตอนไว้เมื่อประมาณ3 เดือนที่แล้ว แล้วก็ส่วนกิ่งชุดนี้จะใช้เชือกเป็นเชือกยืดสีขาว ดามต้นไว้ซึ่งเป็นสัญลักษณ์บอกว่าชุดนี้เพิ่งจะตอนไปไม่นานนี้เองนะครับดังนั้นชุดที่ผมจะมาดูรากกันผมก็จะมาดูราก โอ้ ชุดนี้ เหมือนกับต้นนี้ยังใช้ไม่ได้ อันนี้มีรากแล้วนะครับ แต่ผมยังไม่ตัดเพราะมองว่ารากเขายังน้อยไปถ้าตัดไปชำจะเจอปัญหาว่าระหว่างการชำใบเขาจะร่วงแน่เลย ก็ทิ้งไว้ให้ต้นเลี้ยงต่อ เดี๋ยวมาดูกิ่งนี้กันนะครับ กิ่งนี้โอเครากแน่นรากสมบูรณ์ พอที่จะ ตัดไปชำได้นะครับผม เดี๋ยวขอ อันนี้ก็ตัด นี่นะครับผม รากมีประมาณหนึ่งและรากเริ่มแก่เป็นสีน้ำตาล ตุ้มมีความแห้งถ้า โดยปกติถ้าตุ้มแห้งเนี่ยแสดงว่ารากเขาเริ่มดูดน้ำแล้วดังนั้นถ้าถึงไว้กิ่งต่อไปเนี่ยเขาก็จะ ไม่มีน้ำเลี้ยงทำให้กิ่งแห้งตายได้นะครับผมกิ่งนี้ผมก็เลยจะตัดไปชำลงถุง เดี๋ยววางไว้ก่อนนะครับได้แล้วหนึ่งกิ่ง อันนี้กิ่งนี้ ถึงจะมีรากแล้วก็จริงแต่ว่ารากเขายังไม่ค่อยเป็นสีน้ำตาลเท่าไหร่ ผมจะทิ้งไว้อีกสักพักหนึ่งประมาณอีกสัก15 วันจะมาดูใหม่ กิ่งนี้ ผมคิดว่ายังทิ้งไว้ได้ กิ่งนี้ก็เช่นกันนะครับรากยังไม่เป็นสีน้ำตาลรากกำลังเดินเลยเป็นสีขาว ไว้ก่อน อันนี้ใช้ได้ละเดี๋ยวผมกล้องอาจจะไม่เข้าไม่ถึงเดี๋ยวผมตัดแล้วให้ส่งให้กล้องดูนะครับ นี่นะครับ รากเริ่มเต็มเดินเต็มถุง เผอิญมันเป็นขี้ตะไคร่ในนั่นหน่อยก็อาจจะเห็นไม่ถนัดแต่สังเกตว่า รากเขาเดินและเป็นสีน้ำตาล เด็ดใบโคนทิ้งไปหน่อยฮะพอเดี๋ยวเวลาชำลงถุงปุ๊บตรงบริเวณนี้จะอยู่ในดินแล้ว นี่นะครับผม กิ่งฝรั่งหงจ้วนสือนะครับ ถามว่า10ต้นนี้ผมตอนได้กี่กิ่ง2ชุดนี้ก็น่าจะราวๆ200กว่ากิ่งได้มั้งครับผม10ต้นนี้นะฮะ เผอิญต้นนี้เป็นต้นที่เล็กอยู่ ก็เลยได้กิ่งไม่เยอะ อันนี้ยังไม่ออกรากไว้ก่อน ตอน100กิ่งเนี่ยจะตัดได้ใน3เดือนเนี่ยประมาณสักครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งจะเป็นเดือนที่4เนี่ยจะเหลืออีกประมาณสัก50ตอนไว้100กิ่ง3เดือนจะได้50กิ่ง เดือนที่4จะได้อีกสัก25กิ่ง ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นไม่หักก็ไม่ออกรากก็ต้องทิ้งไปนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็ คนพยายามจะหาวิธีทำให้ได้ตอน100กิ่งได้ให้ได้มากกว่านี้แต่ก็ ตอนมาขนาดนี้ก็ยังเจอปัญหาที่แบบตอนแล้วยังไม่ออกรากตอนแล้วแห้งตอนแล้ว กิ่งหักบ้างก็มีนะครับผมเดี๋ยวมาดูต้นใหญ่กันบ้างดีกว่า ต้นใหญ่แบบนี้นะครับผม ติดลูกแล้ว แล้วก็ตอนไปด้วย ถือว่าโหดร้ายกับฝรั่งไหมก็ นี่ขนาดว่าไว้ลูกมาเยอะนะครับ เรามาดูกันว่ากิ่งเขาเป็นยังไง อย่างกิ่งนี้ผมตัดได้เลย นี่นะครับ ดูรากกันที่ตัดมา ถ้าได้อย่างนี้ทุกกิ่งนี้ผมปลื้มเลยนะเนี่ย ไม่รู้เห็นมา เงา โชว์ราก อันนี้ผมก็ซอยแขนงทิ้งไปนะฮะ นี่นะครับผมมันมีแขนงผมก็ตัดแขนงทิ้งไป ไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวหากิ่งต่อไป กิ่งนี้ยังไม่ออกราก กิ่งนี้ล่ะ กิ่งนี้รากยังไม่แก่ ออกแล้วแต่รากยังไม่แก่ กิ่งนี้รากน้ำตาลแล้วแต่เป็นกิ่งเล็กนะผมดูทรงแล้วกิ่งนี้จำเป็นต้องตัดเพราะว่าเขามีอาการเหี่ยวแล้วนะครับผม ถึงแม้รากเขาจะยังน้อยอยู่ แต่ว่าเอาไปชำเนี่ยถ้าชำแล้ว1 เดือนเนี่ยคงจะยังน่าจะยังต้นยังไม่สมบูรณ์เพราะว่า รากเขาน้อยเกินไปเราจะต้องไปรอให้เขาเพิ่มรากในถุงกิ่งนี้ก็ต้องใช้เวลาอนุบาลนานหน่อยนะครับผม อาจจะโดยปกติกิ่งเนี่ยพอลงถุงดำปุ๊บใช้เวลาประมาณ1 เดือนถึงจะเริ่มวางจำหน่ายได้แต่อันนี้ดูทรงแล้วน่าจะใช้เวลานานมากกว่านั้นนะครับผมหรือไม่แน่บางทีถ้าเกิด กิ่งไม่สวยเนี่ยผมอาจจะเก็บไว้ปลูกขยายเองเพิ่มเติมในสวนนะครับผมเพราะว่า ในสวนตัวเองนี้ก็ยังต้องการพันธุ์นี้ปลูกเองเพิ่มนะครับผม สำหรับวันนี้เท่าที่ชมมา ฝรั่งหงจ้วนสือเนี่ยเป็นฝรั่งอนาคตอีกตัวหนึ่งที่มีความน่าสนใจแล้วก็ รวมถึงทรงผลสีสันแล้วก็รสชาติเป็นที่ ต้องการของหลายๆคนรวมถึงที่คนที่กำลังได้ยินชื่อเสียงของกิ่งฝรั่งสายพันธุ์นี้อยากจะลองลิ้มชิมรสซึ่งไม่นานเราก็คงจะได้มีผลจำหน่ายกันเพราะว่านอกจากแปลงนี้เนี่ยมีต้นเป็นแม่พันธุ์ที่ทำกิ่งตอนแล้วผมก็ยังมีอีกแปลงหนึ่งที่ ช่วยทำกิ่งด้วยทำลูกด้วยเหมือนกันและในโอกาสหน้าก็คงจะได้มีลูกมาออกมาวางจำหน่ายแล้ว ก็ยังไงก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับผม สำหรับนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ